ธุดงควัตรตอนที่14คนธรรพ์สยอง เสียงสายน้ำที่ซอกซอนรินไหลไปตามชะง่อนหินทั้งหยาดรินหยดลงมาจากร่องศิลา เกิดเป็นสายธาราเล็กๆที่ไหลเอื่อยเรื่อยเป็นทางยาวก่อนที่ภิกษุหนุ่มจะก้มหน้าลงไปใช้มือจ้วงวักตักน้ำอันเย็นใสนั้นขึ้นมาดื่มกินดับกระหาย หลังจากที่เดินลึกเข้ามาไกลจนไม่รู้ว่าเวลาของโลกภายนอกบัดนี้ผ่านไปกี่ทิวาราตรีหรือเป็นเวลากี่โมงยามกันแล้ว ด้วยความรู้สึกนับตั้งแต่ก้าวย่างเข้ามาสู่คูหาเมืองบาดาลอันลึกลับใต้พิภพแห่งนี้ราวกับว่าได้หลุดเข้ามาอยู่ในห้วงเวลาอันเป็นมิติทับซ้อนจนลืมขณะการของโลกภายนอกไปสิ้น คล้ายกับเป็นเพียงช่วงระยะอึดใจไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทั้งพระมหาที่เดินมาไกลแต่ใจก็ยังรู้สึกว่าอยากเดินลึกเข้าไปให้สุดเส้นทางสายนี้ ในแอ่งน้ำที่เย็นใสเบื้องหน้ายังเห็นหมู่ปลามากมายแหวกว่ายกันอยู่เป็นหมู่เป็นฝูงหากแต่ปลาเหล่านั้นมันช่างดูสวยแปลกตาด้วยเกล็ดอันมีสีสันเหลื่อมพรายเป็นประกายอยู่ในท้องน้ำ ในขณะที่พระมหากำลังเพ่งดูอยู่ จู่ๆเจ้างูใหญ่ที่เลื้อยนำหน้ามันก็หันมากระโจนลงบ่อน้ำแล้วก็มุดลงไปไล่จับปลานั้นมากินทั้งยังดำผุดดำว่าย ราวสนุกสนานอยู่กับการเล่นน้ำอากับกริยาดูราวกับเด็กๆที่เห็นน้ำแล้วต้องโดดลงไปช่างเป็นงูใหญ่ที่มีนิสัยแปลกประหลาดเสียจริงๆ ก่อนที่พระมหาปาจิตจะเหยียดกายลุกขึ้นมา แล้วตั้งท่าเตรียมเดินไปต่อ เพียงเท่านั้นเจ้างูใหญ่ก็รีบเลื้อยขึ้นมาแล้วออกนำหน้าภิกษุหนุ่ม ในเส้นทางอันลึกลับซับซ้อนที่ซอกซอนเรื่อยไปในโพรงถ้ำบ้างสูงบ้างต่ำหากแต่อากาศภายใน กลับรู้สึกได้ถึงความปลอดโปร่งโล่งสบายถ่ายเท มีสายลมอ่อนๆพัดเข้ามาต้องผิวกายาอยู่เนืองๆส่วนเจ้างูใหญ่ก็ยังคงเลื้อยนำหน้าไปราวกับเป็นเส้นทางที่มันเที่ยวเล่นอยู่เป็นประจำจนคุ้นชินต่อทุกๆหินผาศิลาหลากก่อนที่เส้นทางเบื้องหน้าจะปรากฏเห็นเป็นแนวบันไดหินที่ทอดยาวสูงขึ้นไปจนใกล้จะชนขอบเพดานถ้ำ เป็นใครกันผู้ที่มาสร้างสรรค์บันไดทางเดินนี้เอาไว้ให้ ก่อนที่ทั้งเจ้างูใหญ่และพระมหาจะมุ่งหน้าขึ้นไปบนบันไดที่ไต่ขึ้นสูงชัน จนขึ้นมาสุดขั้นบันไดไต่ถึงเพดานถ้ำเหลือเพียงปล่องช่องพอดีตัวให้ลอดผ่านข้ามไป เจ้างูใหญ่ไม่รอช้ามันยื่นหน้ามุดเลื้อยข้ามปล่องช่องนั้นหายไป หากในใจพระมหาให้รู้สึกหวาดเสียวขาสั่นขึ้นมาเมื่อรู้ว่าอีกฝั่งนั้นมันก็มีขั้นบันไดที่สูงชันซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังในการปีนไต่ลงไป ยังให้พระมหาต้องรวบรวมความกล้าเพราะแต่ไหนแต่ไรมาก็เป็นคนที่กลัวความสูงอยู่แล้ว ก่อนจะค่อยๆดันร่างที่สั่นเทาข้ามช่องปล่องลอดมาอย่างช้าๆทั้งแข้งขาก็เกิดอาการสั่นกลัว ยิ่งเมื่อมองลงไปที่สุดแนวบันได ให้ยิ่งใจหายต่อความลาดชันกับมือไม้ที่หวาดกลัวจนตัวสั่น อีกฝ่ามือที่เปียกชุ่มไปด้วยผดเหงื่อในขณะที่มัวแต่ลังเลก็พลันเกิดพลาดท่ามือที่พยายามเอื้อมคว้าชะง่อนหินเกิดจับพลาดลื่นไถลยังให้ร่างของภิกษุหนุ่มเสียการทรงตัวจนเกิดจวิดพลัดตกลงมา หากยังนับว่าโชคดีที่ชายจีวรเกิดไปเกี่ยวรั้งอยู่กับชะง่อนหิน ชายผ้าจึงได้ช่วยฉุดคว้าร่างของพระมหาเอาไว้ไม่ให้ตกลงไป หากแต่ในความรู้สึกที่กำลังนึกว่าปลอดภัยในหูก็พลันได้ยินเสียงชายจีวรปริขาดลั่นแควกขึ้นมา เพียงเท่านั้นพระมหาจึงรีบเอื้อมมือคว้ากอดหลักศิลารั้งตัวไว้แน่น หากแข้งขาตอนนี้ก็คงมีแต่ความสั่นเทา ก่อนจะค่อยๆประคองร่างไต่ตัวลงมาช้าๆจากยอดเพดานถ้ำ ลงสู่ที่ต่ำผ่านขั้นบันได หากเจ้างูใหญ่ที่นอนรออยู่เบื้องล่างราวกับจะไม่ได้สนใจว่าภิกษุหนุ่มจะพลัดตกลงมาหรือไม่มันทำท่านอนรอด้วยความสบายอกสบายใจ จนเมื่อพระมหาก้าวพ้นบันไดขั้นสุดท้ายลงมา พร้อมกับแข้งขาที่ยังสั่นไม่หายเมื่อแงนกลับไปมองให้ยิ่งตกใจด้วยไม่คิดว่าตนจะรอดพ้นลงมาได้อย่างปลอดภัยจากแนวบันไดที่สูงชันนี้ จนถึงกับแข้งขาอ่อนแรงสุดร่างนั่งพักลงตรงโขดหินกับชีพจรที่เต้นสั่นลั่นระรัว แต่ยังไม่ทันไรเจ้างูใหญ่มันก็ชูคอขึ้นมาทำท่าพยักหัวเรียกให้พระมหาลุกขึ้นเพื่อเตรียมออกเดินทางต่อไป จนภิกษุหนุ่มถึงกับต้องบ่นพ้อต่อเจ้างูผู้นำทาง แหมเอาใหญ่เลยนะไม่รู้จะรีบไปไหนให้นั่งพักสักประเดี๋ยวใจก็ไม่ได้ พระมหาแม้จะบ่นให้แต่ก็ต้องรีบลุกตามไปอยู่ดี หากในโถงถ้ำนี้มีความรู้สึกประหลาดตาด้วยหินผาที่ซ้อนทับกันเรียงรายได้ปรากฏสีสันอันสุกปลั่งดังทองคำเมื่อภิกษุหนุ่มเดินเข้าไปใกล้ก็จะเกิดแสงสว่างไสวสีทองส่องประกายออกมาหากพระมหาก็มิกล้าที่จะเอื้อมมือเข้าไปคว้าจับต้องได้เพียงมองแล้วก็เดินผ่านไป ราวกับหินทุกก้อนนั้นมีแสงอำไพที่เรื่อนวลออกมาส่องนำทางให้พระมหาเดินต่อไป ก่อนที่ทันใดในหูก็พลันแว่วยินเสียงดนตรีประโคมขับลอยมา ราวกับว่ากำลังมีนักดนตรีบรรเลงเพลงอยู่ไม่ไกล ทั้งในสายลมที่แผ่วพัดโชยมา ก็ได้นำพาเอากลิ่นหอมเย็น ให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายที่ได้สูดดมราวกับเส้นทางที่ทอดไปในดินแดนปริศนาจะนำพาภิกษุหนุ่มไปจนถึงทิพวิมานก็มิปาน เพียงประเดี๋ยวใจในความคิดที่สิ้นสุดแสงสว่างจากศิลาที่เจิดประกายจ้าออกมา ก็ได้เผยภาพตรงหน้ามันคือประตูบานใหญ่ที่ถูกปิดไว้ พระมหาแหงนหน้ามองขึ้นไปจนสุดขอบด้านบนที่ชนเพดานถ้ำ ประตูสีทองประหลาดนี้มาปรากฏอยู่ในที่แห่งนี้ได้อย่างไร ทั้งลวดลายที่สลักสลาประดับประดาก็ช่างวิจิตรการตา อย่างที่พระมหาไม่เคยพบเจอมาก่อน อีกในใจก็ให้เกิดความสงสัยใคร่รู้ว่าหลังประตูบานนี้มันจะนำไปสู่สถานที่แห่งใดกัน เพียงสิ้นความคิดเท่านั้นพลันประตูบานใหญ่ก็ค่อยๆแง้มเปิดออกมา กับแสงสว่างจ้าส่องผ่านช่องบานประตู ส่วนเจ้างูใหญ่ก็ไม่รอช้ามันรีบยื่นหน้าเลื้อยเข้าไปปล่อยให้ภิกษุหนุ่มยังคงยืนอึ้งตกตะลึงอยู่กับภาพตรงหน้าในโถงถ้ำอันโอฬารตระการตาได้ซ่อนมหาวิมานสถานอันตรการใจไปด้วยการประดับประดาทั้งเพชรนิลจินดามากมายอีกทั้งผืนผ้าภูษาอาภรณ์หลากสีที่ตกแต่งห้อยระยะ กับหมู่มวลพฤกษานานาพันธุ์อันงดงาม หรือว่าที่นี่จะเป็นทิพวิมานสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นที่สถิตของเทพเทวากันเล่าทั้งผู้คนมากมายที่กำลังรื่นเริงบันเทิงใจอยู่ในการระบำรำฟ้อนของนางอัปสรโฉมฉาย ต่างกำลังรำร่ายอยู่บนเวทีหน้าตะการลานแสดง กับชายหนุ่มรูปงามมากมายต่างกำลังบรรเลงเพลงดนตรีที่ฟังเพลิดเพลิน ราวกับจะหิ้วพระมหาให้ลอยเลี้ยวอยู่ในภวังค์ ทั้งทุกผู้ทุกคนในทิพวิมานสถานที่แห่งนี้ล้วนมีแต่คนหนุ่มสาวไม่พบว่ามีผู้เฒ่าชแรคนแก่ชราปรากฏให้เห็น ก่อนที่ทันใดชายผู้นั่งอยู่เป็นประธานจะยกมือขึ้นมาทำท่าให้สัญญาณเพียงเท่านั้นเหล่าบริวารต่างก็หยุดนิ่งแล้วหันมองมาที่พระมหาเป็นสายตาเดียวกัน นิมนต์พระคุณเจ้าเข้ามาก่อนขอรับ สุรเสียงอันสั่นสะท้านดังกังวานมาจากปากของชายผู้อยู่ท่ามกลางก่อนที่เหล่าบริวารทั้งหลายต่างพากันก้มลงหลีกทางให้ พระมหาในท่าทีที่ตกประมา จึงค่อยๆก้าวขาเดินข้ามธรณีประตูนั้นเข้าไป ส่วนเจ้างูใหญ่มันก็เลื้อยเล่นอย่างเพลิดเพลินชมความงามของสถานที่นี้ไปทั่ว นิมนต์นั่งก่อนขอรับ ชายผู้เป็นประธานนิมนต์ภิกษุหนุ่มด้วยความนอบน้อมราวกับจะรู้กาลเทศะของธรรมเนียมมนุษย์ ก่อนที่พระมหาจะนั่งลงบนแท่นอันมีอาสนะปูลาดไว้ให้ พระคุณเจ้าคงเดินมาไกลนิมนต์ฉันน้ำให้หายเหนื่อยนั่งพักให้หายเพลีย พูดจบชายคนดังกล่าวก็รินน้ำใส่จอกประเคนส่งมาให้พระมหา หากในใจภิกษุหนุ่มยามนี้มีเพียงความงุนงงต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั้งพยายามเรียกปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาด้วยเข้าใจว่าตอนนี้ตนคงกำลังหลับฝันไปในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าหาใช่ความจริง พวกเราคือเหล่าเทพคนธรรพ์อาศัยอยู่ในถ้ำบาดาลแห่งนี้มาเนิ่นนานนับพันปีกับสถานที่อันรื่นรมสมประดีมีเพียงความสุขสนุกสนานไร้การรบกวนจากผู้ใด หากพระคุณเจ้าปรารถนาหรือพอใจใคร่จะพำนัก อยู่กับหมู่ชาวเราในสถานที่อันเป็นทิพย์แห่งนี้พวกเราต่างก็ยินดีที่จะให้พระคุณเจ้าได้อยู่ร่วมเป็นเทพนิกายเดียวกัน คำอธิบายได้ไขความกระจ่างใจให้แก่พระมหาจึงได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือวิมานของเหล่าคนธรรพ์ที่วันๆล้วนเพลิดเพลินอยู่กับการเสพสุขสุนทรีในโลกิยสุขหากในคำพูดนั้นมันยังได้แอบแฝงนัยยะของการเชื้อเชิญจากคนธรรพ์ผู้เป็นหัวหน้าราวกับจะบอกว่าให้พระมหาสึกเสียจากความเป็นพระ แล้วมาสู่ความเป็นเทพคนธรรพ์ ร่วมเสพเสวยสุขอันไม่มีประมาณทั้งเหล้ายาอาหารอีกนางอัปสรผู้งดงามมากมายจักได้ร่ายรำบรรเลงมอบความบันเทิงให้ในทุกเช้าค่ำดื่มด่ำสุนทรีไม่มีประมาณ ช่างน่าอัศจรรย์ใจให้ได้พบเห็นอาตมาแทบไม่เชื่อว่าสถานที่เช่นนี้จะมีอยู่จริงทั้งไม่น่าเชื่อว่าอุบาสกจะดำรงอยู่มาได้เป็นเวลานับพันปีโดยไม่มีความแก่ชรามาสู่สังขาร หรือดูราวกับพวกท่านทั้งหลายจะครองวัยหนุ่มสาวมาโดยนิรันดร์กาล พระมหาพูดออกไปด้วยมีความสงสัยในหมู่คนเหล่านี้ที่ต่างคนราวกับอยู่ในอายุวัยไล่เลี่ยกัน พวกกระผมอยู่กันมาโดยไม่มีความชราใดๆให้ต้องเสื่อมสังขารขอรับ แม้เมื่อพระคุณเจ้ามาสู่หมู่เราก็จะเป็นเช่นเดียวกัน ด้วยน้ำอมฤตที่ดื่มกินทุกวันจะครองความหนุ่มสาวโดยไม่มีวันเฒ่าชราให้ได้มีเวลาสนุกสนานเพลิดเพลินจนไม่รู้จบสิ้น พูดจบคนธรรพ์ผู้เป็นใหญ่ในสถานที่ก็ลุกขึ้นชี้มือลงไปในบ่อน้ำที่อยู่บนโขดหิน หยดน้ำอันไหลรินลงมาจากชะง่อนศิลาตกลงมารวมกันอยู่ในแอ่งอันมีควันไอพวยพุ่งฟุ้งขาวขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานั่นคือบ่อน้ำอมฤตแม้ผู้ใดได้ดื่มกินจะยังให้สังขารทรงสภาพความอ่อนวัยไม่แก่ชรา พระมหาจึงเพ่งกระแสจิตพินิจด้วยใจลงในองค์ฌาน ก่อนจะได้ปรากฏแก่ใจเห็นในความจริงว่า หมู่เทพคนธรรพ์ทั้งหลายเหล่านี้หาใช่เทพเทวาที่มาจากสวงสวรรค์ หากแต่เป็นหมู่เทพคนธรรพ์ที่ถูกอัปเปหิขับไล่มาด้วยอาญาความผิด จึงต้องพากันมาหลบซ่อนอยู่ใต้คูหาบาดาลแห่งนี้ อีกทั้งความเป็นนิจนิรันดร์อันใดก็หาใช่เรื่องจริง ทุกสิ่งที่ปรากฏอยู่ในวิมานสถานอันเป็นทิพย์แห่งนี้ล้วนมีแต่ภาพลวงตาอันเกิดขึ้นมาจากมนมายาวิชาลวง คนธรรพ์เหล่านี้ต่างก็มีจิตใจชั่วร้ายหวังจะได้จับพระมหามาฆ่ากิน ด้วยความเชื่อต่อลัทธิบูชาความเป็นนิรันดร์อันไม่มีอยู่จริง เทพชั้นต่ำเหล่านี้ต่างมีคติที่เชื่อว่าหากได้กินเนื้อของนักพรตผู้ทรงศีลจะยังให้สังขารมีอายุไขที่ยืนยาวหากเป็นนักบวชที่มีสภาวะธรรมขั้นสูง ก็จะยิ่งทวีพลานุภาพต่อคำสาปอันเป็นนิรันดร์เมื่อแจ้งแก่ใจในความจริงนั้นพระมหาก็หันมาสนทนากับชายผู้เป็นหัวหน้าสถานที่ อาตมามิได้ประสงค์ใจหรือใครจะอยู่ร่วมกับหมู่ท่านทั้งหลายขอเชิญพวกท่านทั้งหลายจงได้พากันรื่นเริงบันเทิงใจกันให้สุขสบายเถิดนะ ด้วยอาตมามีความประสงค์ใจในความเป็นนิจนิรันดร์อันแท้จริงคือการได้เจริญธรรมเพื่อเสวยวิมุตติสุขคือความสุขแห่งใจในแท้จริง เห็นทีว่าตัวอาตมาคงต้องออกเดินทางต่อไปทั้งไม่อยากจะขัดจังหวะของเหล่าอุบาสก ภิกษุหนุ่มที่รู้แก่ใจในความจริงหากก็แซงแกล้งตอบเลี่ยงไปเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแต่ว่าหัวหน้าเทพคนธรรพ์นั้นราวกับจะรู้ใจในภิกษุหนุ่ม เมื่อมาถึงแล้วก็ขอได้พักอยู่กับพวกเราสักวันเถิดพระคุณเจ้าแล้วค่อยออกเดินทางต่อขออย่าได้ปฏิเสธเลย พวกกระผมจะได้ถวายน้ำอมฤตอันเป็นอมตะให้แก่ท่านเพื่อท่านจะเกิดเปลี่ยนใจใคร่อยู่ต่อ บัดนี้ต่างฝ่ายจึงต่างเล่นแง่ยักแย่ยักยันยื้อกันไปในอุบายทั้งฝ่ายเจ้าถิ่นก็เพื่อจะจับกินพระมหาส่วนภิกษุหนุ่มผู้หลงเข้ามาก็เพียงหาอุบายให้ได้หลุดรอดออกไป เหล่าสัตว์ทั้งหลายจะอยู่ได้โดยเป็นนิจนิรันดร์นั้นหามีไม่ทุกชีวิตล้วนต้องเกิดแก่เจ็บตายอันเป็นเงื่อนไขแห่งไตรลักษณ์แม้เป็นถึงเทวดามหาพรหมก็ไม่พ้นต่อความตายอาตมาจึงหาได้สนใจในความเป็นนิรันดร์ที่ท่านได้กล่าวถึง ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงได้ละเสียจากความเห็นผิด ทั้งเรื่องที่คิดจะฆ่าแกงอาตมาเพื่อหวังว่าจะได้ชีวิตอันเป็นนิรันดร์นั้นก็ขอให้ละทิ้งเจตนาและพากันเกิดความเข้าใจเสียใหม่ นอกจากจะไม่มีความเป็นอมตะแล้วซ้ำร้ายพวกท่านทั้งหลายยังจะต้องตกนรกหมกไหมในบาปกรรมที่กระทำนี้อีกด้วย พระมหาเห็นว่ายิ่งเสียเวลาเปล่าด้วยต่างฝ่ายต่างรู้ซึ้งถึงเจตนาของกันและกันนั้นเป็นอย่างดี จึงไม่มีความจำเป็นที่จะอ้อมค้อมกันอีกต่อไป ยังให้ร่างคนธรรพ์ที่ยืนอยู่ตรงหน้ากลับเปลี่ยนทีท่าเป็นสีหน้าทะมึงทึง ทั้งสภาพร่างกายของชายหนุ่มก็พลันมาเปลี่ยนไป กลายร่างเป็นอสุรกายตัวดุร้ายสูงใหญ่ใบหน้าสีดำมะเมื่อมมีเขายาวงงงมผุดงอกขึ้นมาที่กลางศีรษะ อีกเหล่าบริวารทั้งหลายก็ล้วนแล้วแต่เป็นปีศาจร้ายด้วยกันทั้งสิ้น ฮ่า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 เมื่อรู้ความจริงเช่นนี้แล้วก็อย่าหวังว่าจะหนีรอดออกไปได้ พวกข้านี้หิวกระหายอยากจะกินเนื้อนักบวชกันมานานแล้วไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้อยู่ดีๆก็จะมีอาหารอันโอชะ เดินเข้ามาให้พวกข้าได้จับกิน เพียงสิ้นคำพูดเท่านั้น เหล่าปีศาจบริวารต่างก็ส่งเสียงหัวเราะร่วนขึ้นมาทั้งเวียงวังอันประดับประดาอาราอารามงามตาเกิดมาพลันมาลายหายไปเหลือไว้เพียงกองหินกับซากปรักหักพังของเทวสถานนิกายมาร เมื่อเห็นว่าไม่อาจเปลี่ยนใจศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าพระมหาก็หลับตากำหนดจิตน้อมใจลงในองค์ฌาน แล้วบันดาลด้วยฤทธิ์อภิญญาให้เกิดคลื่นโหมลมซัดพัดออกไปใส่ยังร่างปีศาจมากมายที่ยืนรายล้อมยังให้เหล่าบริวารหมู่มารทั้งหลายต่างล้มกระเด็นกันไปไม่เป็นท่า หากแต่ว่าร่างที่ยังยืนจังก้าของราชาปีศาจกลับไม่สะทกสะท้าน ก่อนที่ในตาอันแดงก่ำจะถลึงเบิกกว้างแล้วร่างดำใหญ่นั้นมันก็พุ่งเข้ามา แต่ยังไม่ทันจะถึงร่างของพระมหาก็ปรากฏว่าเจ้างูใหญ่ได้พุ่งฉกเข้าใส่ไปยังร่างของจอมปีศาจ ทั้งลำตัวอันกำยำใหญ่ก็พันรัดฟัดสู้อยู่กับจอมอสุรกายต่างฝ่ายต่างออกแรงสู้กันอยู่พันตูทั้งงูทั้งจอมอสุรกายจึงได้ล้มกลิ้งก่อนที่เจ้างูใหญ่จะพลาดท่าถูกจับเบี่ยงฟาดกระเด็นออกมาฝ่ายพระมหาก็พยายามเพ่งกระแสแห่งพลังจิตออกไปหากภิกษุหนุ่มผู้ยังใหม่ในการเล่นฤทธิ์อภิญญาจึงไม่แก่กล้าพอที่จะต้านทานต่อพลังแห่งมนตราพยาธร ที่มีอำนาจตบะอันแก่กล้ายังให้พระมหาถึงกับเซถลาล้มลงด้วยพลังสะท้อนกลับ และในฉับพลันทันใด อุ้งมืออันกำยำใหญ่ของจอมปีศาจก็เหวี่ยงฟาดเข้ามาที่ร่างของพระมหาจนกลิ้งกระเด็นไปในพื้นถ้ำทำให้ภิกษุหนุ่มถึงกับบอบช้ำเลือดกบปากก่อนที่ร่างสูงดำใหญ่จะเดินใกล้เข้ามา แม้เจ้างูผู้นำทางตอนนี้มันก็นอนสมสิ้นแรงด้วยอาการบาดเจ็บไม่ต่างกัน ส่วนพระมหาที่สิ้นท่าพยายามตะเกียกตะกายจะลุกขึ้นมา หากแต่ว่าเจ้าปีศาจร้ายได้ย่ำเท้าของมันเหยียบยันลงมาอยู่ที่กลางอกของภิกษุหนุ่มแค่เพียงมันออกแรงบดขยี้ร่างของพระมหานี้ก็คงจะแหลกยับ แต่ภิกษุหนุ่มกลับสงบนิ่งหลับตาแล้วกำหนดจิตอธิษฐานว่า หากตัวเรายังมีเหลือซึ่งคุณงามความดีที่ได้เคยบำเพ็ญเพียรสร้างมา ก็ขอให้บุญญาบารมีจงได้ช่วยพิทักษ์รักษา หากแม้นว่ามาถึงคราวที่ต้องล้มหายตายไปก็จะไม่อาลัยอันใดในชีวิต เพียงสิ้นความคิดเท่านั้นก็พลันเกิดแสงสว่างเจิดจ้าส่องลงมาสว่างไสว ยังให้เหล่าอสุรกายทั้งหลายต่างกรีดร้องขึ้นโหยหวน แล้วผลักกันอันตรธานสิ้นไปพร้อมกับแสงไฟเจิดจ้าที่วูบดับลง เมื่อสิ้นแสงสว่างนั้นก็พลันได้ปรากฏร่างของนักบวชชราที่พระมหายังจำได้ว่า เคยพบกันในความฝันช่างอัศจรรย์เหนือคำบรรยายที่ได้เห็นว่าภาพความฝันมันได้มาปรากฏเห็นเป็นความจริงก่อนที่ชายชราซึ่งยืนนิ่งอยู่บนเนินศิลาจะหันหลังให้แล้วเดินกลับไปโดยไม่สนใจพระมหา เห็นดังนั้นภิกษุหนุ่มจึงรีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นมา ประคองร่างอันโซเซเข้าไปหาเจ้างูใหญ่ก่อนที่ทั้งสองจะรีบพากันออกจากสถานที่อันตรายแห่งนี้ ในเส้นทางอันทอดไกลลึกเข้าไปในถ้ำเบื้องหน้า พระมหายังแลเห็นหลังของนักบวชชราที่เดินนำอยู่ไกลๆกับเจ้างูใหญ่และพระมหาที่ประคองร่างอันบอบช้ำตามมาโดยยังไม่รู้ว่านักบวชชราผู้มาช่วยชีวิตเขาทั้งสองไว้เป็นใครกันแน่